ธรรมะคือธรรมชาติ ภาษา ภาษาสมมุติเป็นเครื่องหมายของการสื่อสารของชาวโลก แต่ละเผ่าพันธุ์ แต่ละประเทศ ใช้ภาษาสื่อสารกันต่างกัน ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาลาว ภาษาเขมร เพื่อใช้สื่อสารในประเทศต่างๆ ดังนั้นภาษาใช้สื่อสารกัน จึงเป็นภาษาสมมุติ อ่า เป็นเพียงภาษาสมมุติที่ปรุงแต่งกันขึ้นมา เรียกว่าปรุงแต่งกันมาใช้สื่อสารกันชั่วคราวเท่านั้นเอง ดังนั้นภาษาจึงเป็นสิ่งสมมุติ อย่าหลงติดในภาษา ถ้าเราหลงยึดติดในภาษา <coughs> ว่าเป็นตัวเป็นตน เราก็จะทุกข์ใจ ดังนั้นเราจึงปล่อยวางภาษา ใช้แล้วก็แล้วไป อย่ายึดติดในภาษา ไม่งั้นมันจะทุกข์ใจเรา